สาเหตุที่ท่านยังเล่นเกม Dota 2 ท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้เนี่ย มี 2 กรณีนะครับ กรณีแรกก็คือตัวผมในคลิปอื่น แนะนำให้ท่านมารับชมคลิปนี้ กับกรณีที่ 2 ก็คือ ท่านคือคนที่สนใจเนื้อหาตามชื่อคลิป ท่านเลยกดเข้ามารับชมนะครับ ไม่ว่าท่านจะกดเข้ามารับชมด้วยกรณีใดก็ตาม ท่านที่จะรับชมคลิปนี้จนจบเนี่ยจะต้องเป็นคนเล่นเกม Dota 2 อยู่แล้ว จะเล่นเก่งหรือไม่เก่งไม่เป็นไรนะครับ ดูได้เข้าใจหากท่านเป็นคนที่เล่นเกม Dota 2 นะครับผม ขออนุญาตเข้าสู่เนื้อหานะครับ เกม Dota 2 นั้นเป็นเกมที่เล่นยาก ยากขนาดไหน ผมเคยทำคลิปทำไมเกม Dota 2 จึงเป็นเกมที่เล่นยาก ท่านสามารถไปรับชมได้ที่ description นะครับ ผมจะวางเส้นทางไว้ เกม Dota 2 เนี่ยนอกจากเล่นยากแล้ว ผู้เล่นบางคนย้ำว่าบางคนนะครับ มีพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก มีนิสัยที่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ หรือบางคนเรียกว่า toxic นั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยจะโทษเกมก็ไม่ได้นะครับ เพราะบรรยากาศความ toxic เนี่ยมันมาจากผู้เล่นจำนวนหนึ่ง ที่ทำให้เป็นที่กล่าวขานเลื่องลือเนี่ยก็คือคนจำนวนเล็กๆน้อยๆ คนจำนวนนึงแหละ ที่ทำให้บรรยากาศในเกมมันไม่น่าเล่นนะครับผม อย่างไรก็ตาม แม้เกม Dota 2 จะเล่นยากและมีบรรยากาศ toxic ขนาดนี้เนี่ย ก็ยังมีคนจำนวนหนึ่งเล่นอยู่ ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหน เรียกได้ว่าเกมนี้ไม่มีวันตายนะครับ จะเล่นยากหรือ toxic ยังไง และนี่คือ 5 สาเหตุ หรืออาจจะเป็น 5 สาเหตุ ที่ทำให้คุณยังเล่นเกม Dota 2 นะครับผม อาจจะเป็น 5 สาเหตุนี้หรือเปล่านะครับผมยังไงก็อยู่ใน 5 ข้อนี้อยู่ละ ข้อที่ 1 นะครับผมขอเข้าสู่ข้อที่ 1 เลยนะครับ ข้อที่ 1 ท่านยังเล่นเกม Dota 2 เพราะเป็นอาชีพของท่านนะครับผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับ การมีรายได้จากการเล่น Dota 2 เนี่ยมันมีหลายลักษณะ ท่านอาจจะเป็นสตรีมเมอร์ที่ stream เกม cast เกมบนช่องทางออนไลน์ ท่านอาจจะได้รับการสนับสนุนจากบางคนหรือบางหน่วยงานเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างไม่หมดหรอก ซึ่งเหตุผลข้อนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเกม Dota 2 ก็ได้นะครับผมเกมอะไรก็ตามท่านเล่นแล้วได้ตังค์ท่านไม่เลิกเล่นง่ายๆอยู่แล้ว อันนี้ตรงไปตรงมาเข้าใจง่ายนะครับผมสรุปคือท่านยังเล่นเพราะท่านได้ตังค์นั่นเองนะครับผม และนั่นคือข้อที่1นะครับผม มาสู่ข้อที่2นะครับผม ข้อที่ 2 ท่านยังเล่นเกม Dota 2 เพราะเพื่อท่านยังเล่น หรือก็คือท่านเล่นตามเพื่อนนั่นเองนะครับผม อธิบายเพิ่มเติมนะครับ การที่ท่านอยู่ในสังคมที่ชอบเล่นเกม Dota 2 เป็นประจำ พอมีเวลาว่างทีไรงานอดิเรก priority ต้นๆ ก็หนีไม่พ้นการเล่นเกม Dota 2 หากท่านอยู่ในสังคมลักษณะประมาณนี้ ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ท่านยังคงเล่นเกม Dota 2 ไม่ว่าท่านจะเกลียดบรรยากาศความ toxic ขนาดไหนก็ตาม หรือเกมจะยากเพียงใด เพราะความต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเพื่อนๆ ยิ่งใหญ่กว่าเสมอถูกต้องไหมครับ คือท่านอะอยากเล่นเพราะท่านอยากมีเพื่อนอยากเข้ากลุ่มกับเพื่อนอะไรประมาณนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเกม Dota 2 ก็ได้นะครับ กิจกรรมใด ๆ ก็ตามเนี่ยที่สังคมที่ท่านอยู่เนี่ยทำเป็นประจำ ก็มีแนวโน้มความน่าจะเป็นว่าท่านจะร่วมกิจกรรมนั้นด้วย ถ้ากิจกรรมนั้นไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม และไม่ได้ใช้เงินมากเกินไป ไม่ได้เสียเวลาหรือว่า ทำให้เกิดปัญหาอะไรตามมามากมาย ท่านก็อาจจะไปร่วมด้วยโดยปริยายอยู่แล้วนะครับผมสรุปก็คือท่านเล่นตามเพื่อนท่านเลยยังเล่นอยู่นะครับผมอ่ะนั่นคือข้อที่2นะครับผม มาสู่ข้อที่3นะครับ ท่านยังเล่นเกม Dota 2 เพราะท่านต้องการพิสูจน์บางอย่างให้คนอื่นทราบ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ จากที่เคยกล่าวไปแล้วว่าเกม Dota 2 เนี่ยมันเล่นยากและมีบรรยากาศ toxic ดังนั้นกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือคนที่เล่นเกม Dota 2 เนี่ยคือคนที่มีสภาพจิตใจแข็งแกร่ง มีความอดทนสูง และการที่ท่านเล่นเกม Dota 2 เป็นเนี่ยมันเป็นข้อพิสูจน์คร่าวๆว่าท่านคือคนเล่นเกมจริงจังระดับหนึ่ง เพราะการที่ท่านจะเล่นเกมนี้เป็นเนี่ย อาศัยเพียงการเล่นซ้ำๆบ่อยๆ อย่างเดียวไม่ได้ ท่านต้องไปหาข้อมูลศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับเกม ซึ่งเยอะมาก จะทำเป็นหลักสูตรเนี่ยมันทำได้ถึงปริญญาเอกเลยนะครับ ผมไม่ได้พูดเวอร์เกินไปแน่นอน ทุกท่านที่เล่นเกม Dota 2 ทราบดีอยู่แล้วว่ารายละเอียดเกมนี้มันเยอะมาก สรุปก็คือท่านอยากอวดคนอื่นว่าท่านเล่นเกมยากเป็น ท่านอวดคนอื่นได้ว่าเฮ้ยผมเล่นเกม Dota 2 เป็นผมอดทนนะ ผมเป็นคนที่เล่นเกมเก่งนะ เพราะว่าเกม Dota 2 มันเป็นเกมที่เล่นยาก ดังนั้นถ้าผมเล่นเกม Dota 2 เป็นเนี่ยมันพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าผมเป็นคนเล่นเกมจริงจังระดับหนึ่งนะ อะไรประมาณนี้นะครับผม และด้วยเหตุนี้ท่านจึงไปหาเวลาอุ่นเครื่องบ้างทบทวนบ้าง เพื่อให้ทักษะยังอยู่กับท่าน สรุปก็คือท่านอยากอวดคนอื่นว่าท่านเล่นเกม Dota 2 ได้ เพราะเกม Dota 2 มันยากนั่นเองนะครับผม เหตุผลข้อที่ 4 นะครับผม เหตุผลข้อที่ 4 ท่านยังเล่นเกม Dota 2 เพราะท่านต้องการทักษะเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับเกมอื่น อธิบายเพิ่มเติมนะครับ การที่ท่านมีทักษะในเกม Dota 2 นั้นเนี่ยมันสามารถเป็นประโยชน์กับท่านในเกมอื่นที่มีลักษณะใกล้เคียงกับ Dota 2 ได้บางเกมนะครับ ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับว่าเกมนั้นๆเนี่ยที่ใกล้เคียงกับ Dota 2 เนี่ยมันคือเกมอะไรบ้างนะครับผมมันคือเกมอะไรบ้าง ผมไม่พูดแล้วกัน ท่านน่าจะนึกออกอยู่แล้วว่าไอ้เกมเหล่านั้นเนี่ยมันคือเกมอะไรบ้าง ถึงแม้จะไม่เคยเล่น แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านเคยเล่น Dota 2 แล้วไปเล่นเกมเหล่านั้นที่คล้ายๆ Dota 2 เนี่ยท่านจะพอเล่นได้นะครับผมท่านอาจจะเรียกชื่อ ไอสิ่งที่เป็นคล้ายๆโรชานของเกมนั้นว่าโรชานแต่จริงๆเขามีอีกชื่อเรียกหนึ่งแต่ จุดประสงค์คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะเข้าใจว่าอ๋อคำว่าโรชานในที่นี้มันคือตัวนู้นของอีกเกมหนึ่งนะครับผมอะไรประมาณนี้ผมพูดประมาณนี้แล้วกัน สรุปก็คือท่านต้องการทักษะเกม Dota 2 เนี่ยติดตัวไว้เพื่อไปประยุกต์ใช้ในเกมอื่นซึ่งอาจจะเป็นเกมที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันหรือเป็นเกมที่กำลังจะมีในอนาคตก็ได้นะครับผม ไม่ทราบว่าเกมในอนาคตคือเกมอะไรเนาะ เหตุผลข้อที่ 5 อันนี้เหมือนกวนนะครับแต่จริงๆผมไม่ได้กวนเนาะท่านยังเล่นเกม Dota 2 เพราะสาเหตุอื่นนอกจาก 4 ข้อที่กล่าวมา อันนี้ผมไม่ได้กวนนะครับแต่ว่าผมอยากทราบว่าท่านที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่เนี่ย ท่านเล่นเกม Dota 2 และยังเล่นอยู่เนี่ยเพราะสาเหตุอื่น ที่ไม่ได้อยู่ใน 4 ข้อนี้มีไหมลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมอยากรู้ว่ามีใครที่แบบท่านชอบความเป็น Dota 2 ด้วยตัวมันเองไม่เกี่ยวว่าเพื่อนจะเล่นหรือไม่ท่านก็ยังเล่นไม่เกี่ยวว่าต้องไปอวดว่าผมเล่นเกมนี้เป็นไม่จำเป็นต้องเอาทักษะไปเล่นกับเกมอื่นหรือว่าผมเล่นแล้วไม่ได้ตังค์แต่ผมก็อยากเล่นเพราะผมชอบ Dota 2 อันนี้ท่านก็บอกผมได้และคอมเมนต์ได้นะครับว่าข้อที่ 5 ของท่านคืออะไรเพราะข้อที่ 5 ก็คืออื่นๆนอกจาก 4 ข้อที่กล่าวมานะครับผม และนั่นก็คือ 5 สาเหตุที่ยัง ทำให้ท่านเล่นเกม Dota 2 ต่อนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับผมขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ